ของชำร่วยงานศพยุคโควิด แจกผู้ร่วมงานเป็นเหรียญถุงละ 100 บาท ของชำร่วยงานศพยุคโควิด ลูกหลานของผู้วายชนม์จัดทำของชำร่วยแจกผู้ร่วมงานเป็นเหรียญถุงละ 100 บาท ที่วัดวังหิน อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี ได้มีพิธีฌาปนกิจศพ คุณแม่ปรั่ง คำพึ่ง ซึ่งเป็นมารดาของนายวิมาน คำพึ่ง ที่ปรึกษานายกเทศมนตรีเมืองศรีราชา โดยได้มีการแจกของชำร่วยให้กับผู้ร่วมงานฌาปนกิจศพในครั้งนี้ เป็นเหรียญบาทบรรจุถุงละ 100 บาท โดยนายวิมานได้กล่าวว่าที่จัดทำของชำร่วยแบบนี้ขึ้นมา ก็เพราะว่าอยากให้ผู้ร่วมงานได้รับของชำร่วยที่สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้เลย ประกอบกับขณะนี้ และที่ผ่านมาทุกคนส่วนใหญ่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 และข้าวของต่างๆ ที่พากันขึ้นราคา ซึ่งของชำร่วยที่แจกไปสามารถนำไปใช้จ่าย ช่วยค่าครองชีพได้บ้าง แต่เราพอมีกำลังที่จะแบ่งปัน ตนจึงคิดที่จะทำของชำร่วยนี้ขึ้นมา เพราะสามารถเกิดประโยชน์ได้ทันที ซึ่งได้นำเหรียญบาทมาบรรจุถุงถุงละ 100 บาททั้งหมดจำนวน 430 ถุง เป็นเงิน 43,000 บาท มาแจกเป็นของชำร่วยให้กับผู้มาร่วมงานในครั้งนี้ค่ะ News24 สถานีประชาชน จารุสุขศรี ภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณรายงาน